สดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คนแห่ดูเป็นล้านคลิปไวรัลออนไลน์ หมั้นข้ามประเทศ เผยอุปสรรคได้เจอกันแค่1อาทิตย์ คุยกัน 3 เดือนจนรักสุกงอม วันที่ 3 พฤศจิกายนนะคะ มีผู้ใช้ TikTok นุ่นลูกชาวนาได้โพสต์คลิปงานหมั้น ที่กลายเป็นไวรัลในโลกโซเชียลนะคะ เป็นการหมั้นแบบออนไลน์เพราะว่าทั้งสองฝ่ายอยู่ไกลกันข้ามประเทศค่ะ มีผู้คนเข้าไปชมคลิปกว่า 6 ล้านครั้ง ในคลิปงานหมั้นออนไลน์ข้ามประเทศดังกล่าวเป็นการหมั้นระหว่างหนุ่มชาวจังหวัดนครราชสีมา ที่ทำงานอยู่ไต้หวันได้ให้พ่อแม่นำสินสอดทั้งเงินสดแล้วก็สร้อยคอทองคำไปหมั้นสาวคนรักชาวจังหวัดบุรีรัมย์ด้วยการวิดีโอคอลขณะทำพิธีหมั้นเพราะว่าฝ่ายชายอยู่ต่างแดนค่ะ หลังจากคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปมีผู้เข้าชมมากกว่า 6 ล้านครั้งแสดงความยินดีกับทั้งคู่เป็นจำนวนมากค่ะ ล่าสุดนะคะนางสาวพัสุดาปราบงูเหลือมหรือว่านุ่นอายุ 27 ปี ชาวอำเภอประคำจังหวัดบุรีรัมย์นั้น เป็นว่าที่เจ้าสาว เจ้าของช่องนุ่นลูกชาวนาเปิดเผยว่าตนเรียนจบปริญญาตรีเอกวิชาภาษาจีน ตอนแรกตั้งใจจะไปสอบเป็นครูภาษาจีน แต่เนื่องจากเป็นลูกสาวคนเดียวถ้าสอบติดต่างจังหวัดไกลๆก็เป็นห่วงพ่อแม่ จึงตัดสินใจช่วยพ่อกับแม่ที่บ้าน ซึ่งครอบครัวทำอาชีพเกษตรกรทั้งปลูกข้าวปลูกอ้อยแล้วก็ปลูกมันนะคะ พ่อกับแม่ก็อยากให้ลูกดูแลต่อจึงตัดสินใจทำการเกษตร เมื่อประมาณ 3 เดือนก่อน นายจิรวัฒน์พินิจน้อยหรือว่าฟิล์มอายุ 22 ปีเป็นชาวจังหวัดนครราชสีมานั้นทักแชทมา บอกว่าเป็น FC ของแม่ตอนแรกยังไม่ได้คุยอะไรกันมาก เพราะมักจะมี FC ติดตามทักมาบ่อยครั้ง ช่วงเดินทางไปเยี่ยมญาติที่โรงพยาบาลมหาราชจึงมีโอกาสได้เจอ เขาบอกว่ากำลังเดินทางไปทำงานที่ประเทศไต้หวัน จึงได้พาไปทำพาสปอร์ต จากนั้น1สัปดาห์เขาก็เดินทางไปทำงานที่ไต้หวัน หลังจากนั้น1สัปดาห์ก็เดินทางไปแล้วยังคงติดต่อพูดคุยกันผ่านทางวิดีโอคอลเกือบทุก 3 เดือน ก็มีหลายอย่างที่ตรงกันโดยเฉพาะการทำการเกษตรเหมือนกัน กระทั่งฝ่ายชายบอกว่าจริงจังอยากจะขอหมั้นตนก็เห็นใจในความมุ่งมั่นของฝ่ายชายจึงได้ตอบตกลง จากนั้นวันที่ 30 ตุลาคมที่ผ่านมาเขาก็ให้พ่อแม่นำเงินสดมา 30,000 บาท พร้อมทั้งสร้อยคอทองคำหนัก 1 บาทมาหมั้นหมายตนที่บ้าน แม้ฝ่ายชายยังอยู่ไต้หวัน จึงได้ทำพิธีหมั้นแบบออนไลน์ ซึ่งจะเป็นพิธีเล็กๆ แต่ว่าฝ่ายชายจะอยู่ที่ไต้หวันก็เป็นไปด้วยความอบอุ่น และมีการพูดคุย plan กันไว้ว่าจะแต่งงานกันต้นปี 2568 เมื่อฝ่ายชายเดินทางกลับมา ทุกวันนี้มีการแชทแล้วก็วิดีโอคอลหากันตลอด ทั้งนี้ทีมข่าวพูดคุยกับนายจิรวัฒน์คู่หมั้นของน้องนุ่นปัจจุบันทำงานอยู่ที่ไต้หวันนะคะ บอกว่าชอบทำเกษตรเหมือนกันรู้สึกรักแล้วก็จริงใจ จึงตัดสินใจให้พ่อแม่ไปหมั้นหมายไว้ และมีแพลนจะแต่งงานกันปีหน้า ด้านนางสุคน แม่ของนุ่นบอกว่าลูกสาวเรียนจบสายครูพ่อแม่ดีใจ แต่ก็แอบเป็นห่วงถ้าลูกสอบติดไกลๆ จึงคุยกับลูกว่าอยากให้ลูกช่วยงานเกษตรที่บ้านมากกว่า ซึ่งลูกสาวปฏิเสธเลย ส่วนเรื่องที่ลูกสาวคบหาดูใจและมั่นหมายกับฝ่ายชายไว้นั้น เห็นลูกมีความสุขพ่อแม่ก็ดีใจกับลูกด้วยเท่าที่ดูฝ่ายชายก็นิสัยดีขยันทำมาหากิน ก่อนหน้านี้ลูกสาวก็พูดเล่นๆกับแม่ว่า อยากจะมีคนช่วยเกษตรกับครอบครัวหรือไม่ แม่คิดว่าลูกสาวพูดเล่น ไม่คิดว่าพ่อแม่ฝ่ายชายจะมามั่นหมายจริงๆ เพราะฝ่ายชายยังทำงานอยู่ที่ไต้หวัน แต่ก็เห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจของว่าที่ลูกเขย ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ